คลิปนี้เรามาดูเอื้องเงินหลวงที่ภูหลวงนะครับ ก็อิงอาศัยตามต้นกุหลาบพันปีนะครับ วันที่ชานำเสนอคลิปนี้ก็วันที่ สิบสาม กุมภานะครับ สังเกตก็อยู่ตาม ต้นไม้และซอกหินทั่วไปเริ่มบานนะครับ นี่คือดอกที่ตูมนะครับ จะบานตลอดนะครับ อยู่ตามซอกหินซอกอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยครับเนี่ย เนี่ยฮะ พอมันบานเสร็จปุ๊บพอมันผสมเกสรปุ๊บก็จะเป็นกระเปาะ เป็นเม็ดแม่พันธุ์พอ ช่วงเข้าหน้าฝนกระเปาะก็จะแตกก็จะ ขยายพันธุ์บนนี้ครับเพราะว่าอากาศมันเหมาะนะครับ ปกติกระเปาะกล้วยไม้เนี่ยมีเม็ดเป็นล้านเม็ดนะครับรอดมาน้อยนะครับ รอดไม่ถึงหนึ่งในล้านนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องมีภูมิอากาศที่เหมาะสมนะครับถึงถึงจะรอดได้แล้วก็ถือเราต้อง เพาะ กล้วยไม้นะครับเพาะเลี้ยงถึงจะได้นะครับเรียนแบบธรรมชาติ ก็เพราะฉะนั้น คนที่ชอบเอื้องเงินหลวงมาที่ภูหลวงไม่ผิดหวังนะครับช่วงมกราคมกุมภานะครับจบคลิปแค่นี้